สังเกตไหมคะว่าคนรอบข้างเราหรือคนตรงหน้าเราเนี่ยเขาเป็นคนดีหมดเลยนะเพราะอะไรคะเพราะว่าเรานะเริ่มจากเราเราคือคนดี ดังนั้นความคิดของเราเนี่ยดึงดูดคนที่เหมือนเรามาหาเรา ยกตัวอย่างเช่น วันนี้ค่ะเรามีความสุขตอนเช้าตื่นนอนเนาะเรามีความสุขความสบายใจในแต่ละวันนะคะ ถ้าเราปฏิบัติแบบนี้ทุกวันเนี่ยค่ะ เราก็จะดึงดูดคนที่เหมือนเราเข้ามา พอเราไปที่ไหนอะค่ะก็จะเจอแต่คนเหมือนกัน เจอแต่คนดีๆน่ารักยิ้มแย้มแจ่มใส นี่คือ keyword ของการมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้นะคะ ง่ายๆแบบนี้เองค่ะ ทุกอย่างเริ่มต้นจากใครตัวเรา เราคือคนปล่อยสัญญาณไปดึงดูดแต่ละคนแต่ละสถานการณ์ แต่ละเหตุการณ์สถานที่มาหาตัวเราเองนะคะ กับแม่ออนสอนรวยค่ะ ขอบคุณมากสำหรับทุกคนนะคะ บ๊ายบาย Master of Love and Riches จ้า